สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Info ช่องของเราจะพาทุกคนไปพบกับข้อมูลรถยนต์ใหม่ๆทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดรถเปิดตัวในอนาคตหรือการเปรียบเทียบรถในแต่ละ segment ถ้าคุณรักรถยนต์ชอบเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ หรือกำลังมองหารถคันต่อไปของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารรถใหม่ที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูรถที่หลายคนรอคอย และเป็นหนึ่งในรถยอดนิยมของคนไทยมาโดยตลอด นั่นก็คือ Toyota Yaris รุ่นปี 2026 ซึ่งในรุ่นใหม่นี้ได้มีการปรับเปลี่ยนทั้งภายนอกและภายใน รวมถึงเพิ่มเทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ๆที่น่าสนใจมาก Toyota Yaris 2026 ยังคงเป็นรถแฮชแบ็กขนาดเล็กที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ขับง่าย ประหยัดน้ำมันและดูดีรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาโดยใช้แนวคิด Modern and Smart Design โดยจะเห็นได้จากรูปลักษณ์ภายนอกที่มีความสปอร์ต โฉบเฉี่ยวและดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าของตัวรถถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำแบบรังผึ้งเพิ่มความดุดัน ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ในตัวกันชนหน้าออกแบบให้ดูเรียบแต่มีมิติ เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าให้ความรู้สึกพุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ด้านข้างของตัวรถมีเส้นคาดข้างที่คมชัด ล้ออัลลอยขนาด 16-17 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกสีตัวถังมีให้เลือกมากกว่าเดิม รวมถึงสีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเช่นสีฟ้าเมทัลลิกสีแดงใหม่และสีเทาด้านที่ดูทันสมัยมากขึ้น ด้านท้ายของ ยาริส 2026 ก็มีการปรับดีไซน์ไฟท้ายให้ดูเชื่อมต่อเป็นแนวยาว คล้ายรถในระดับที่สูงขึ้นเสริมให้ท้ายรถดูมีความกว้างและมั่นคงมากขึ้น สปอยเลอร์ท้ายและกันชนหลังถูกออกแบบให้เข้ากับภาพลักษณ์โดยรวมอย่างลงตัว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบว่าการจัดวางคอนโซลและวัสดุที่ใช้มีความพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน แผงหน้าปัดออกแบบใหม่แบบลอยตัว พร้อมหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทุกรุ่นยังมาพร้อมช่อง USB Type-C และระบบชาร์จไร้สายเบาะนั่งใช้วัสดุผสมผ้ากับหนังสังเคราะห์ นั่งสบายและมีพื้นที่วางขากว้างพอสมควรสำหรับรถในกลุ่มนี้ ด้านระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมหน้าจอแสดงอุณหภูมิอย่างชัดเจน มีระบบ Push Start และกุญแจแบบ smart key ภายในยังเพิ่มไฟ ambient light สร้างบรรยากาศยามค่ำคืน และมีระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยเพื่อความสะดวกในการขับขี่ ในส่วนของขุมพลังยาริส 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 106 แรงม้าแรงบิด 138 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ปรับจูนใหม่ให้การตอบสนองนุ่มนวลและทันใจมากขึ้น เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความประหยัดน้ำมันและขับขี่ง่าย สำหรับใครที่เน้นความประหยัดเป็นพิเศษ รุ่นไฮบริดก็ยังคงมีให้เลือกโดยใช้เทคโนโลยี Hybrid Generation ล่าสุดของโตโยต้าที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้สมรรถนะที่ดีในขณะที่ยังคงประหยัดน้ำมันอย่างน่าทึ่ง โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 27-29 กิโลเมตรต่อลิตร อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้ Toyota Yaris 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัย Active Safety อย่างครบถ้วนภายใต้ชุด Toyota Safety Sense ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบอ่านป้ายจราจร และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาทำให้การขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลขึ้นในการใช้งานในเมือง แต่ยังคงความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง ตัวรถเกาะถนนดีเข้าโค้งได้มั่นใจเสียงรบกวนจากถนนแอร์และลมถูกเก็บได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายในการเดินทางไกล สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Yaris 2026 ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 579,000 บาทสำหรับรุ่นเบนซิน และอาจแตะถึง 749,000 บาทสำหรับรุ่นไฮบริดตัวท็อปซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับแล้ว ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กที่พร้อมใช้งานทุกด้าน โดยสรุป Toyota Yaris 2026 เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อคนเมืองโดยแท้จริง ทั้งเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัยและการประหยัดน้ำมัน เป็นรถที่เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่หัดขับ คนทำงานหรือแม้แต่ผู้ที่ต้องการรถคันที่ 2 ในบ้าน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Car Info ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ